ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไปดีแล้วมา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอุปมาแห่ง ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็วิญญาณ ในทั้งห้านั้นแต่ละอย่างก็มี ข้ออุปมาเปรียบ ให้ เห็นเป็นภาพพจน์ ให้เห็นว่าเป็นรูปเพื่อที่ เราจะได้ เข้าใจมากยิ่งขึ้น ถ้าพูด ไปเปล่าๆก็จะ ไม่เห็นว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันเป็นอย่างไร ทีนี้ท่านก็อุปมา ของขันธ์ห้าใน ประการแรกก็คือ เพนุ บินดูปะมัง รูปัง นั่นก็หมายถึงว่า รูปร่างกาย ของ สัตว์ทั้งหลาย หรือว่าของเราเนี่ย เปรียบด้วย ก้อน ของฟองน้ำ ก้อนฟองน้ำก็คือ เราก็จะ สังเกตเห็นได้ว่า เมื่อมี ฝนตกลงมาจาก บนฟ้า เมื่อฝน กระทบพื้นแล้วเนี่ยก็จะมี ฟองน้ำเกิดขึ้น แต่ฟองน้ำที่เกิดขึ้น พอเกิดขึ้นแล้วก็ แตกไป สลายไปโดยทันที นั่นก็หมายถึงว่า รูปร่างกายของเราเนี่ยก็สามารถที่จะแตกดับได้ รวดเร็วแล้วก็ตลอดเวลาเหมือนกับฟองน้ำที่ตกมาเกิดขึ้นแล้วก็ ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นเอง ฉะนั้นท่านให้คำนึงถึงว่า อย่าประมาทในชีวิต เหมือนกับฟองน้ำ แตกอย่างรวดเร็วชีวิตเรารูปร่างกายของเรา ก็จะเป็นอย่างนั้น ในประการที่สองเวทนา ปุพโพ ปมา ท่านก็เปรียบว่า อเวทนาเปรียบด้วย ต่อมน้ำ นั่นก็หมายถึงว่ามีเวทนาเกิดขึ้น ไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์หรือว่าไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ย ทุกอย่างก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ เป็นอัตตาหรือว่าคงอยู่อย่างนั้นทุกอย่างเป็นอนัตตา ก็เหมือนต่อมน้ำเช่นกัน ว่า เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ก็สูญสลายหายไปได้คือเปลี่ยนแปลงได้นั่นเอง ฉะนั้นเวทนาก็อยู่กับเราไม่นานหรอก สุขก็อยู่ ด้วยพักเดียว ทุกข์ก็อยู่ได้พักเดียวไม่สุขไม่ทุกข์ก็อยู่ได้พักเดียวแล้วก็ปรับเปลี่ยนไป ตามสภาวะตามอารมณ์ที่เราได้รับ ในขณะนั้นๆ ในประการที่สาม ปริจิโกปมาสัญญา สัญญา เปรียบ ด้วย พยับแดด คำว่าพยับแดดเนี่ยถ้า หน้าร้อนๆ แดดจ้าๆถ้า ขับรถไปไกลๆไปทางต่างจังหวัดแล้วก็จะเห็นพยับแดด พยับแดดก็จะเกิดขึ้นให้เราเห็นอยู่ไกลๆเลย แต่ว่า ขับรถไปเท่าไหร่ เดินทางไปมากเท่าไหร่ก็พยับแดดมันก็อยู่อย่างนั้นนะ คือไม่ใกล้มาสักที มันจะเป็นอยู่อย่างนั้น พยับแดดก็คือเป็น ภาพที่ ไม่แน่ไม่นอนลวงตา สัญญาก็เป็นอย่างนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง จะจำได้หมายรู้ในเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ บางทีจำแต่เรื่องที่ไม่ดีก็ เป็นภาพที่ลวงตา ในประการที่สี่ สังขารากัตถะโสปมา สังขาร เปรียบด้วย ต้นกล้วย สังขารก็คือ ความปรุงแต่ง ของสิ่งต่างๆปรุงแต่งที่ เราได้ปรุงแต่งกันอยู่ตลอดเวลา เรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้าง แต่ที่สุดแล้วไอ้ความคิดความอ่านที่เรามีอยู่มากมาย มันก็หาแก่นหาสาระอะไรไม่ได้ ก็เหมือนต้นกล้วยต้นกล้วยไม่มีแก่น หาแก่นของต้นกล้วยไม่ได้ ในประการที่ห้า มาโยปะมันจะ วิญญาณัง เทสิตา ที่จะ พันธุนา วิญญาณ เปรียบด้วย การ เล่นกล มันก็เหมือนว่า วิญญาณของเรา ไปรับรู้ทางทวารต่างๆ ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอะไร รับรู้ได้ตลอดเวลา รับรู้ได้หลายทาง แต่ที่สุดแล้ว มันก็ไม่จริง มันไม่สามารถที่จะนำเอามา เป็นหลักเป็นฐานในการ ที่จะ ประพฤติปฏิบัติได้ วิญญาณหรือว่าความคิดของเรามันก็สัดสายไปเรื่อย รับรู้เรื่องโน้นรับรู้เรื่องนี้ สร้างวิมานบนอากาศไปเรื่อย แต่ที่สุดแล้วมันก็ ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ได้ ใน สภาวะที่ เป็นความจริง นี่เป็นอุปมาของ ขันธ์ห้าที่ ในทางพุทธศาสนาได้กล่าวไว้อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง เจริญพร